ใครอ่ะ
เพลงขิงด้วย
ก่อนอื่นนั้น สายันขอกล่าวคำว่า
อ๋อ
สวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ
อ่า
เฮ้ย
แล้วมันจะลาแล้ว
ยัง
เพื่อตอนเลิกจะได้ไม่ต้องลา
อ่า
สายันขอกราบขอบพระคุณมากที่ยังอยู่เป็นบางส่วน
อีกส่วนไปไหนอ่ะ
หนีฝนหนีลม
ก็เลย
ขอขอบคุณมากที่ยังนั่งเชียร์นั่งชมสายันสัญญาในวันนี้ แม้จะเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ ลมบ้างพายุบ้าง ก็ขอขอบคุณมากครับ ทีนี้สายันก็ขอขอบคุณแม่ยกแม่ย่าแม่ป่าแดงไก่ที่มาจากหลายสถานที่กันเลยทีเดียว มา หาสายันวันนี้มาชมสายัน
มาจากไหนมั่ง
มาจากที่นู่นเลยครับ
อ่า
หนองมนชลบุรี
อ๋อ
ขอบคุณมากที่เอาข้าวหลามมาให้สายัน
เป็นไง
ตอนนี้สายันก็กินกระบอกไปที่เรียบร้อยแล้ว
อ้าว
แต่เนื้อเก็บไปกินที่บ้าน
ยังก็บอก
อ๋อ เป็นไงสมอง
ก็ขมๆดีครับ
กินได้
สายันนั้นต้องขอขอบพระคุณแฟนเพลงทางด้านซ้ายที่มาขอเพลงกับสายันพอสายันมาถึงแล้วก็มาขอเพลงกันเลย
เพลงอะไรจ้า
เพลงยืนใจลอยคอยแฟน
เพลงเก่า
ครับทางด้านหลังรถปิกอัพเมื่อกี้นี้ก็มาขอเพลงไปแล้วสายันขอกราบขอบพระคุณมากครับ
นะ
ในผลงานเพลง แด่คนชื่อเจี๊ยบ
นึกเพลงอยู่
ต้องนึกก่อนว่าเพราะว่าขอไปตั้งแต่หัวค่ำแล้วสิ
ครับ ขอเยอะหลายคนเลย
ครับผมแล้วก็ทางด้านนี้เลยข้างในศาลามาขอเพลงสายันไปแล้วก็มาขอเพลง
ที่แสดงบอกว่า
เสียงขุยเรียกนางนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้ด้านหลังเวทีเมื่อกี้เลยทีเนี้ยก็มาขอเพลงสา
เพลงอะไร
ยันขายใจ
อ๋อ
ด้วยเวลาอันน้อยนิดตรงนี้ดึกดื่นมากแล้วไม่จะได้กลับไปนอนกัน สายันจัดทีเดียว4เพลงรวดเลยครับในผลงานเพลงที่มีชื่อว่ายืนใจลอยคอยอีเจี๊ยบดูดขุยให้สายันครับ
พูดให้ดี
สี่เพลงด้วย
ฮะ
ในโบสถ์ขอด้วย
อะไรนะ
ในโบสถ์ขอเพลงนึง
อะไรนะครับ
ผมบอกในโบสถ์ขอเพลงด้วย
ไม่ได้บ่น
แล้วจะขอเพลงอะไรอ่ะ
ขอคาราบาวขอคาราบาว บัวลอย
ราตรีสวัสดิ์ครับ
เรื่องเลย
ร้องสิเดี๋ยวก็โดน
ยืนตรงนี้แหละลำโพงเสียงถึง อะไรครับ ฟังหนึ่งผลงานเพลงจากสายันวันนี้สายันร้องเพลงไม่ได้มากเพราะว่าไม่สาบาย
ไม่สบาย
สบาย ร้องไปก็ได้เดี๋ยวอายแทนเลย
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ ฟังเพลงกันก่อนเลยครับ10เพลงรวด
อ่า
ก่อนจะฟังเพลงแรกฟังเพลงสุดท้ายเลยครับ
อ้าวแล้วเพลงแรกล่ะ
จำไม่ได้ตายไปนานลืมเนื้อ สายันมาวันนี้ให้เกียรต
ไม่ฟื้นเหรอิ
น้องเต๋ามา วันเกิดเขา
อ๋อ ร้องเพลงอะไร
ฟังนะครับเพลงตั้งชื่อสร้างเสียงกับสายันสัญญา ไก่จอ
เฮ้ย ไก่จ๋าเนี่ย
ไก่จ๋า
โอ้โห
ได้ยิน ไม่ว่าเสียงใคร
โอ้ยคุมเครือในคอ
มันเหมือนเสียงคนร้องไห้
เพราะมากเลย
เอกลักษณ์ของเจ้าสิงห์ได้แพรหน่อย
ถูกพราก
ร้องเหมือนมากเลยอ่ะ
ชายเจ้าน้ำตา
มันมีเสลดในคอ
พี่เป้าครับ พี่เป้าครับโอ้ขอลายเซ็นหน่อยพี่
เสียงนี
นี่
้
โอ้พี่เป้า
เขา ของวันเกิดอย่างเงี้ยนะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหเจ๊โอ้โห
โอ้โห
ครับ
ก็บอกว่า
พี่ครับพรุ่งนี้เล่นไหนครับพรุ่งนี้เล่นไหนครับ
โอ้ตรงนี้ เป็นกันเองมาก
ลอยหา
นี่โอ้โหลายเซ็น
ชอบ
ไก่จ๋า
นี้เนี่ย
พรุ่งนี้เล่นไหนครับพี่
ลม
ข้างบนเนี่ยข้างบน
ไหนก็ลบ
ได้มา
แล้วปลือเนี่ยปลือนี้
และจะไม่เคย
บางประหาร
ข้างบน
ไม่
นะครับ
ข้างบน
นี่แหละ
เอ้ยวันถัดไปอ่ะวันถัดไปครับ
แล้วแต่
19 ธันวาคม
พี่ไปไหนอ่ะ โอ้โหงอน
กลับไปเอาไม้ก่อน
ก็แฟนเขาชอบอ่ะ ทำไมขี้งอนจังสายันก็โอ้โห
ไก่จ๋า
พรุ่งเล่นไหนนะพรุ่งนี้
ขอเพียง
เล่นไหน
พี่ขี้งอนจังอ่ะร้องต่อพี่จะจบเพลงแล้ว
ล้อเล่นล้อเล่น จะจบไหมล่ะ
โอ้โห
สายันไม่แคร์หรอกนะสายันได้รางวัลเยอะแล้ว
สบายตัวแล้ววันนี้
ร้องต่อไปคงเสียไม่ได้ สายันขอกล่าวคำว่าสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ ไม่ไหวแล้วกู
ใส่ใกล้แล้ว